อินโดนีเซียประกาศห้ามจำน่าย iPhone 16ทุกถุกลนในประเทศอย่างเป็นทางการโดยบอกว่า Apple ิลบอปฏิบัติตามเงื่อนไขทางการลงทุนสำนักข่าวบุมเบิกรายงานว่าอินโดนีเซียประกาศห้ามบริษัท Apple ิลจำน่าย iPhone 16เนื่องจากบริษัทโลก PT Apple i n d o อินโดนเซียบอปฏิบัติตามเงื่อนไขของอินโดนีเซีย โดยอินโดนีเซียมีข้อกับนดให้แบนด์มือถือทุกลุ่นที่จำน่ายในประเทศต้องมีเนื้อหาภายในและสนับสนุนประเทศ40คือกันกับลายแบรนดเซนซัมซุงและเซี่ยมีที่ตั้งโรงงานผลิตในประเทศและสร้างเรียกให้กับโรงงานท้องถิ่นซึ่งแอปเปิยังบ่ปฏิบัติตามข้อกับนดนี้เถึงเมนว่า Apple จะยังโบนแบรนดมือถือยอดนิยมอันดับต้นๆในอินโดนีเซีย แต่อินโดนีเซียก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่มีตลาดใหญ่และมีผู้ใช้มือถือหลายกว่า3 5 0ล้านเครื่องฉะนั้น Apple ยังคงต้องหาวิธีเข้ามาแข่งขันและปรับกลยุทธ์เพื่อสร้างฐานลูกค้าในอนาคต เทอมยางในก็ตาม iPhone 16ที่ถึกนำเข้าโดยการจัดส่งทางไปรษณีย์จำนวนประมาณ9,000เครื่องจะอนุญาตให้ใส่ส่วนตรวจเท่านั้นห้ามนำไปขายต่อข่าวนี้ได้แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของประเทศที่กำลังพัฒนาคืออินโดนีเซียมีการนำใส่มาตรฐานคันเด็ดขาดเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศอย่างเข้มงวด เพื่อให้เศรษฐกิจภายในประเทศหมุนเวียนหลายขึ้นการนําเข้าอุปกรณ์สำเร็จรูปจากต่างประเทศจะต้องสนับสนุนตลาดแห่งงานและใช้วัตถุดิบภายในประเทศให้ลหลและถือเป็นการขยายโอกาสให้กับแห่งงานท้องถิ่นและสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของประเทศอีกทางยังช่วยให้ประชาชนได้ใช้งานผลิตภัณฑ์ที่อาจมีราคาถึกลงจากการผลิตภายในประเทศอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือข่าวสารจากต่างประเทศที่แสดงให้เห็นถึงมุมมองทางเศรษฐกิจของอินโดนีเซียที่ประกาศให้จำกัดการขาย iPhone 16หาก Apple ตัดสินใจตั้งโรงงานในประเทศก็อาจจะกลายเป็นประโยชน์โดยกกงต่อคนอินโดนีเซียทางด้านการจ้างงานและการพัฒนาทักษะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนำอบธรรมวงศ์รายงาน และทายนี้ต้องขอเข้าใจสำหรับการติดตามข่าวสารจากทางไทยกิจเมกาซีนและอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคชทุกส่องทางออนไลน์ของพวกเขาเพื่อจะบพภาเข่าวสารดีๆจากทางไทยกิจเมกาซีน